มีทีละพอ
ธนาคารที่ดิน มอบสิทธิ มอบสุขในที่ดินทำกิน พร้อมจัดฝึกอบรมเกษตรกร มีที่ดินทำกิน มีกิน มีใช้ รายได้ยั่งยืน ให้แก่วิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านท่อน อำเภอเมือง และวิสาหกิจชุมชนหลุมหินเกษตรก้าวหน้า อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติ ศรีวรขาน ประธานกรรมการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน เป็นประธานพิธีมอบสิทธิ มอบสุขในที่ดินทำกิน พร้อมเปิดฝึกอบรมหลักสูตร มีที่ทำกิน มีกิน มีใช้ รายได้ยั่งยืน โดยมีวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านท่อน ตำบลโนนท่อน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น และวิสาหกิจชุมชนหลุมหินเกษตรก้าวหน้า ตำบลโคกสูง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น จำนวน 79 คนเข้ารับการอบรม พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติกล่าวว่า การมีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง เป็นรากฐานสำคัญของการสร้างความมั่นคงในชีวิต ทั้งทางอาหาร ด้านเศรษฐกิจ และความมั่นคงทางจิตใจ ที่ดินไม่ได้เป็นเพียงผืนดิน แต่เป็นแหล่งผลิตปัจจัยสี่ เป็นบ้าน เป็นที่สร้างครอบครัว และเป็นมรดกส่งต่อลูกหลาน การได้รับที่ดินทำกินครั้งนี้ จึงเป็นโอกาสอันล้ำค่าที่ทุกท่านควรตระหนักและใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามการมีที่ดินเพียงอย่างเดียว อาจยังไม่เพียงพอต่อการสร้างความยั่งยืน โมเดลมีที่ดินทำกิน มีกิน มีใช้ รายได้ยั่งยืน จึงเข้ามาเติมเต็มและชี้แนะแนวทางในการใช้ประโยชน์จากที่ดินนั้นอย่างชาญฉลาดและรอบด้าน โมเดลนี้ไม่ได้มุ่งเพียงการผลิตเพื่อบริโภคเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับการวางแผนการใช้ประโยชน์ที่ดิน การสร้างรายได้ที่มั่นคง การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรอย่างองค์รวม ได้เรียนรู้ถึงความสำเร็จของการร่วมกลุ่ม การสร้างเครือข่ายเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรอง ลดความเสี่ยง พร้อมสร้างโอกาสทางการตลาด ท่านจะได้เรียนรู้และนำไปปฏิบัติ เพื่อรักษาความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินของเราไว้ ให้ลูกหลานได้ใช้ประโยชน์ต่อไป ขณะที่นายกุลพัฒน์ ภูมิใจอวด ผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินกล่าวว่า ในปีงบประมาณ 2568 สำหรับเกษตรกรที่ได้รับจัดสรรที่ดินทำกินใหม่จำนวน 15 วิสาหกิจชุมชน ธนาคารที่ดินจะจัดอบรมในหลักสูตรมีที่ทำกิน มีกิน มีใช้ รายได้ยั่งยืน รวมทั้งสิ้น 9 ครั้ง โดยมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น 436 คน วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมฝึกอบรมโดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาถ่ายทอดและขยายผลสู่พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินจากธนาคารที่ดิน ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ควบคู่กับการประกอบอาชีพทางการเกษตร ได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้น ต่อมาพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติได้มอบสิทธิ มอบสุขในที่ดินทำกิน ให้กับสมาชิกวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านท่อนตำบลโนนท่อนอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น พื้นที่ 120 ไร่ 1 งาน 93.7 ตารางวา สมาชิก 50 ครัวเรือน และวิสาหกิจชุมชนแหลมหินเกษตรก้าวหน้าตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น พื้นที่ 63 ไร่ 3 งาน 11.6 ตารางวา สมาชิก 29 ครัวเรือน
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธี